กราบสวัสดีไปตังพี่น้องเราชาว ยูทูบ ทุกท่านทุกคนนะ เปิดหัวมาที่ ถนนสาย แม่อาย ไปหาแม่จันเนาะ ก็ ต่อจากคลิปที่แล้ว เราก็จะมาชมบรรยากาศ ภายในสวน ร้อยใจรักอีกเนาะ จะมี รถอีแตนนะไว้สำหรับ ขน ขยะขน ทำความสะอาดเนาะภายใน ในสวนนี่เนาะ ไปแล้วก็ พลิกขึ้นไปทางเดิมเนาะ หลังจากที่ตะกี้เขาเตียวมา ขอไว้ขนเศษหญ้าเศษอย่างไปทิ้งเนาะ ก็เห็นบรรยากาศท้องนาตัวเนาะ ท้องนาขั้นบันได ไปเอาติดเตียวไปเลาะไปทางนี้เนาะ อ่าพาพี่น้องมาแอว ก็วิวทิวทัศน์ก็คือ อ่าล้อมรอบไปด้วยภูเขาเหมือนเดิมนะครับเนาะ วิถีชีวิต ชาวดอยอ่ะ เพิ่นจะปลูกข้าวข้าวกำลังเขียวงามเนาะ นี่นี่ชาวนากำลัง มาดูน้ำนา <laughs> ชาวนากำลังมาดูน้ำนา อ่ารอบๆหนองก็จะมีดอกไม้ เนาะ เป็นห้องว่าดอกอะไรดอกบัวตองบ่เนาะ ไปเอาไป ไปเอาตังปุ้นกันเนาะ เดี๋ยวเราจะไปเอาตังปุ้น ขึ้นไป ขึ้นไปขึ้นไปนะ อึ๊บ นี่ กล้วยนี่อย่างไม่ใหญ่ ตัวน้อยเดียว น่าจะเป็นกล้วย ไว้ประดับมาได้ก็หาเนาะ ลูกบุกค่อยใหญ่ ชม ของทุ่งนา ทางพุ่นจะเป็น สวนดอกเนาะ จะพาพี่น้องไปชมสวนดอกก่อน ใช่ ก็จะมีทางเดินลอดนี่เนาะ ลอดนี่เราก็ขึ้นไปตรงสะพานข้ามสวรรค์นี่หรอ อันนี้เป็นนอนตากอย่างนี้ มาดูตรงนี้กัน นี่ นวดฤาษี เนี่ยเขาจะเตียว ตัวอันนี้ไปเนาะรอบนี้ อ่าอันนี้เดี๋ยวค่อยมาแวะเนาะ จะไปทางนี้ก่อน นี่หมูว่าต้นอย่างเนาะนี่นะ หญ้าอย่างหมูเนี่ย สองข้างฝั่ง มันฮ้องว่าอย่างก็วิวปอสี่อ่ะ มันเป็นเขียนป้ายที่นั่นเนาะ วิวปอสี่เหรอ อ่าเดี๋ยวเราจะพักที่ศาลานี่ก่อนเนาะ ศาลานี่ก็จะมุงด้วยตองตึง ก็จะมีคนสวนเพิ่นกำลัง ปรับปรุงพื้นที่เนาะ ไปขึ้นไปแอว ไปแอวบนศาลานี่กำ ฮ้อนเลย แดดมันฮ้อนนะครับเนาะ ก็ดู นาข้าง ดอยเนาะ บรรยากาศนาข้างดอย หรือว่า นาขั้นบันไดเนาะ โอ้ป่า ฝูงป่าน้อยๆอยู่เป็นกลุ่มเลย จะหันกว่านี้ รู้สึกว่ามันรู้สึกมันจะมืดๆเนาะ ผมว่าจะหันก่อนเนาะ น่าจะบ่หันเลย คลิปนี้เราก็จะจบแค่นี้ก่อนเนาะ ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชม ฝากกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้ตัวนะครับเนาะ ก็ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ